โอซาแวงฟาดแรง หยุดมโนว่าฉันอยากได้สามีเธอ ซัดกลับเลิกเล่นบทเหยื่อ พร้อมแฉเดือดปมขายหุ้นปลอมค่ะ กลายเป็นดราม่าไฟลุกวงการนางฟ้าไปแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อล่าสุดคุณโอซาแวงได้ออกมาเปิดใจถึงเพื่อนคนหนึ่งว่ารู้ธาตุแท้มา 7 ปีแล้ว แล้วก็เลิกคุยกันไปประมาณ 2 ปีแล้ว งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็ไม่ต้องเดาอักษรย่อกันให้ปวดหัว เพราะว่าคู่กรณีอย่างนานาไรบีนา ก็รีบออกมาไลฟ์สดกับดีเจบอยทันที โดยเจ้าตัวก็ยืนยันด้วยสีหน้านิ่งเฉยค่ะว่า ส่วนตัวไม่เคยมีปัญหาอะไรกับโอซาแวงเลย งงมากกว่าเขาสื่อถึงเรื่องอะไร และยืนยันค่ะว่าตัวเองไม่ได้มีหนี้สินค้างคาอะไรกับใคร เรียกได้ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวค่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าความบาดหมางเรื่องนี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดมดดำคชาภาค่ะในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา คุณมดดำได้ออกมาพูดค่ะว่าจริงๆแล้วโอซาแวงเนี่ยเขาเคยเป็นหุ้นส่วน ทำร้านเนเวอร์เซคัตร่วมกับนานาและก็เวไทเทเนียม มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกแรกๆแล้วค่ะ ด้านชาวเน็ตค่ะ พอรู้ข้อมูลนี้มาก็เอ๊ะทันทีความทรงจำเหมือนมันกลับมาค่ะ โดยชาวเน็ตก็คอมเมนต์ว่าก็จำได้แล้วแหละ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่ามีแบงค์แคทด้วยนะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยน่าจะไม่ลงรอยกันหรือไม่ ถึงว่าแล้วแบงค์แคทเนี่ยไม่ค่อยมาสุงสิงกับเวเหมือนแต่ก่อนเลย ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นกุญแจสำคัญ ว่าจุดนี้หรือไม่ที่ทำให้ตัวแม่มองหน้ากันไม่ติด ล่าสุดค่ะเรื่องราวยังไม่จบเท่านั้นแต่ว่าแรงหนักกว่าเดิม โดยโอซาแวงได้ออกมาโพสต์สตอรี่ IG คุณผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษ 3 ข้อความรัวๆ ที่อ่านแล้วเนี่ยถึงกับสะดุ้ง ไม่ใช่ว่าอ่านไม่ออกนะคุณผู้ชม แต่ว่าพอแปลออกมาแล้วเนี่ยมันซีดปากแรงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละดอกค่ะ ดอกแรกค่ะ คุณโอซาแวงบอกว่าหยุดทำตัวเป็นเหยื่อในสถานการณ์ที่ตัวเองเป็นคนสร้าง แล้วมาปั่นหัวคนอื่นว่าตัวเองบริสุทธิ์ได้แล้ว ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมดอกที่2ตามมาติดๆ โดยระบุว่าฉันคิดว่ามีคนพยายามขายหุ้นปลอมให้ฉันเมื่อ 6 เดือนก่อน ในธุรกิจที่ฉันและเพื่อนๆช่วยกันสร้างมา และดอกที่3 อันนี้พีคสุดๆค่ะทำเอาอึ้งไปเลย โดยคุณโอซาแวงได้โพสต์ว่าขอชี้แจงชัดๆนะคะ ว่าฉันไม่เคยพิศวาสสามีของคุณ กรุณาหยุดเที่ยวบอกคนอื่นแบบนั้นด้วยค่ะ หรือถ้าแปลอันนี้เป็นแบบภาษาแบบสุภาพสุภาพก็คือว่าฉันไม่เคยมีความรู้สึกรักต่อสามีคุณเลย กรุณาหยุดบอกคนอื่นเช่นนั้นด้วย แต่ไม่ว่าจะแปลยังไงเนี่ยก็น่าสั่นกันไปข้างเลยค่ะงานนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหมายถึงใคร แต่ว่าหลังโพสต์ปุ๊บ ตัวแม่อย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณถึงกับรีโพสต์สตอรี่ของโอซาแวงลงใน IG ตัวเองทันที เพื่อเป็นการการันตีความเดือดนี้ค่ะ งานนี้ค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตนะอดคอมเมนต์ไม่ได้ รีบเข้ามาพิมพ์กันแบบแตกแตน โดยหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิดว่าผัวนางเป็นเดวิดเบคแฮมหรือไง หรืออย่างคอมเมนต์ต่อมาค่ะที่บอกว่าบางคนก็ห่วงผัวตัวเอง เหมือนเข้าใจว่าทั้งโลกมีผัวอยู่คนเดียว คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าโอซาเนี่ยไม่ชอบหรอก แต่ถ้าบอกว่าสามีนางชอบโอซาหรือชอบคนอื่นอันนี้เชื่อ คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้องท้องเดียวกันยังมีปัญหากันได้เลย และคอมเมนต์ส่งท้ายค่ะที่บอกว่าฉันอยู่ข้างเจนนี่เพราะฉันเคยโดนเพื่อนที่คบมา10 ปีโกงเงินเหมือนกันเข้าใจความรู้สึกที่สุดค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามหากาพย์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปจากเพื่อนรักหุ้นส่วนธุรกิจกลายมาเป็นศึกแฉหุ้นปลอมปมเรื่องสามีอีกงานนี้ก็ต้องรอจับตาดูค่ะว่าฝั่งคู่กรณีจะออกมาแก้ต่างรอบ2หรือไม่